อันนี้เป็นเรื่องของการจำหน่ายทรัพย์สินนะการจำหน่ายทรัพย์สิน คนที่คีย์เริ่มต้นเนี่ยจะเป็น SAO นะหรือฝั่งขายเนี่ยเขาจะคีย์เข้าไปในขาย มันจะออกใบกำกับภาษี ถูกไหมออกรายงานภาษีขาย แต่เขาเองเนี่ยมีภาระหน้าที่ในการเปลี่ยนชื่อเนี่ยไอตัว 4000 เนี่ยเป็น 4310 แสดงเป็นกำไรจากการจำหน่ายทรัพย์สิน แล้วเขาเองเขาต้องแจ้งเราผ่านในตัว Google Calendar มาให้เรา นะ Google Calendar มาให้เรา แล้วก็แจ้งเราด้วย อย่าเชื่อว่าไอ้ Google Calendar เนี่ยมันจะ มีประโยชน์จริงๆ แล้วรู้ได้จริง เพราะทุกคนยังอาจจะละเลยมันก็ได้นะสิ่งที่เขาต้องทำคือแจ้งมาที่ตัวเลย แล้วตัวเขาเองเนี่ย เมื่อทำเนี่ยไอ้ตรงนี้เกิดกระบวนการลักษณะนี้ขึ้นมา ใบกำกับภาษีขายเนี่ย เขาจะต้องสแกนใบกำกับภาษีขายหรือ Copy มันเข้ามาให้เรานะ Copy มาให้เรา นะ เนี่ย แล้วเขาควรจะต้องเอามา ใส่ตรงเนี้ย คำว่า another เนี่ยขึ้นมา A N O N O T H E R ตัวเนี้ย เนี่ย ข้างในเนี่ย จำหน่ายสินทรัพย์ เนี่ยเขาต้อง copy ตัวเนี้ยมาใส่เข้าไปในนั้นให้เรา เนี่ย copy เข้ามาไว้ในเนี้ย นะแล้วเราก็มีภาระในการจัดการเพราะเรารู้แล้วมีการจำหน่ายสินทรัพย์ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องมาตรวจกับรายงานภาษี รายงานค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคาเข้าตรงนี้ บัญชี report นะเข้าไปที่ค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์แล้วไปที่ รายงานค่าเสื่อมตามพระราชกฤษฎีกานะ double click เลย นะเราออกวันนี้เลยเนี่ยดู แล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรมันถึงจะมีรายการสินทรัพย์ที่อยู่ตรงนี้ซึ่งเขาเองเนี่ยเขาขายหมดเลย นะ วิธีแรกเราก็ปริ้นออกมาก่อนให้เป็น PDF ไฟล์ นะ64 B PS รายงาน สินทรัพย์ และค่าเสื่อมราคา เซฟ เนี่ย เซฟมันขึ้นมาแล้วเธอก็ โยกเข้าไปไว้ในนี้เลยก็ดี นะมันจะมีใบกับภาษีขายใบนะถูกไหมแล้วใบนี้ซึ่งเป็นของตรงเนี้ยทีเนี้ยเราจะเริ่มมาเข้าสู่กระบวนการว่ามันมีสินทรัพย์ตัวไหนที่ถูกขาย เราต้องดูจากรายงานนี้ถูกไหมเทียบกับใบ กำกับภาษีที่เขาสแกนมาให้เรานะแต่นี้มันเป็นตัวนี้ นะดูนะ จะย่อขนาดลงนิดหนึ่ง ย่อขนาด เอาไม่ต้องย่อสิมันดูได้ อันนี้มีทั้งหมด6รายการ สมมติเอารายการแรกเนี่ยรายการแรกเนี่ยรายการแรกเนี่ยมันก็ไปเป็นรายการแรกเห็นไหม วิธีทำมันคือ ก่อนอื่นนะฮะรบกวนปริ้นเป็น Excel มานะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องคำนวณกัน นะ เป็น สินทรัพย์ และ ค่าเสื่อม ราคาของ B อะไร BSP เป็น64 BSP เซฟ ทำไงวะ มันมางี้เราจะต้องเปิดให้เป็น Excel ถูกป่ะเราก็ไปติ๊กขึ้น Excel จำวิธีการได้ป่ะ
อืม
ดับเบิลคลิก ใช่ไหมดับเบิลคลิกไหม ใช่ป่ะวะ หรือเข้าตรงนี้คลิกขวา Open with Choice More หา Excel มันมีไหม เราต้องเปิดเราต้องเรียกมันขึ้นมา เดี๋ยวตัดทีละส่วนกัน